สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมเอง ภูจิต ECR นะครับอยู่กับผมในเกม Where I Call Home Horror นะครับแล้วเราก็จะมาแคสเกมนี้กันละครับท่านผู้ชม ผมไม่เคยเล่นนะ ผมเจอในหน้า popular นะ คือมันดูแบบน่ากลัวมากนะ ผมก็เลยเข้ามาดูนะ ดูหน้าผีก็รู้แล้วนี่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  ดูจากหน้าผีดูเนี่ยเนี่ย Developer by Studio Best Play with Sound on เปิดเสียงเปิดเสียง เปิดเสียงทั้งสอง แกติก อู้แม็กเลยเหรอ ไม่เอาไม่เอา คือมันไม่ได้บั๊กใช่ไหมมุมกล้องไม่ได้บั๊กใช่ไหม เดี๋ยวผมถอดคีย์บอร์ดใส่ใหม่ไปนะ ถอดคีย์บอร์ดใส่ใหม่แล้วโอ้ได้แล้วได้แล้วมันไม่บั๊กนะถอดคีย์บอร์ดใส่ใหม่แล้วก็ คือจะเล่นตรงไหนอะ ไป one player ไป one player นะผู้ชมเพราะเรามาคนเดียวเนาะ one player one player เข้ามาแล้ว แล้วก็อีกไม่กี่นาทีไม่กี่วินาทีเดี๋ยวก็มันก็เข้าแล้ว โอเควะ ถ้าเราอยู่ใน first person นะมันจะเป็นแบบจุดๆกลาง อ่านไม่ออกอ่ะ Bone Season of Resistance อะไรไม่รู้นะ ผมอ่านไม่ออก My grandmother ใครแปลออกก็แปลนะ แต่ผมแปลไม่ออก ใครออกคือแปล ใครแปลออกสติว ต้นไม้เฮ้ยมันจะเข้ามุมกว้างกูอยู่แล้ว We are here to free วิญญาณอะไรอะ Developer by นี้คนนู้นคนนี้ just your ครับ Where I call home อู้แม่งเฮ้ยแต่แบบอุ้ยน่ากลัวนะ น่ากลัวเป็นแบบผีที่น่ากลัวมากนะ เออ น่าเออผือจะน่ากลัวกว่า The Mimic นะ ผมไม่ได้อวยนะ มันน่ากลัวนะคะซีนดีด้วยนะครับทุกคน jump scare เขาบอกว่าอัปเดตนี้มีบวก jump scare มา2จุดอ่ะทุกคน ผมก็กล้าๆกลัวๆครับ หยิบอันนี้ได้เปล่าไม่ได้ ผมมาคนเดียวอ่ะ ปกติผมจะเล่นกับเพื่อนนะ ไฟล์ หา season room ใช่ไหมเดี๋ยวขออ่านหน่อย อ่านใหม่ได้ไหม งั้นเดินหาเมื่อวาน ไหนตัวนี้คือ season ว้าวน่ากลัว นี่อะไร นี่ power แม่งดูแบบดิ ไม่ใช่รู ไม่ไหวแล้วแม่งกูเดินไปใกล้ๆทำไมนี่ จะได้อ่านง่ายๆไม่เกี่ยวนะผมว่าไม่เกี่ยวแล้ว กัปตัน รู เขาเข้าไปห้องนี้เลย เข้าไปทุกห้องนะท่านผู้ชม ห้องนี้ไม่มีอะไร ไฮเซา เดลุก อ่านไม่ออกนะใครเพียบที่แปลออกแล้วก็แปลไปนะผมอ่านไม่ออก เดี๋ยวทิ้งไว้อย่างนี้นะถ้าตอบขี้บานก็ได้ท่านผู้ชม ส่วนห้องนี้ เปิดไม่ออกครับ เปิดได้มั้งไม่ได้ อุ้ยไฟดับไฟดับไฟดับ เอ้ยติดดิไฟไฟไฟเปิดไฟ เปิดได้เปล่าไม่ได้ แม่งดูบรรยากาศเนี่ยผู้ชมบอก โอเคนะ นี่นะท่านผู้ชม โอเค เปิด ไม่ได้เลย ดูนี่ปะ power room เจ๋เลยอ่ะ ออนดิ มันเปิดไฟแล้วไม่ใช่เหรอทำไมยังมืดอยู่ อ๋อนี่ไง มันจะไม่มีไฟแตกใช่ไหมไม่มีใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม มันจะกระพริบกระพริบทำไม เครื่องจ่ายไฟไม่ดีอ่ะ กระพริบอีกแล้ว ห้องนี้เปิดแล้วค่ะ ไม่มีอะไรหรอก โอ้แม่งน่ากลัวไม่มีการจู้ผีใช่ไหม ถ้ามีกูร้องอ่ะ โอ้ยกดเหรอ กดนะฮะถ้ากด คือผมจะไม่อ่านกดนะ ไม่เกี่ยวอะไรกับตัวเกมอยู่แล้วหรือว่าเกี่ยววะ running the water หนีน้ำเหรอ มันโดดไม่ได้อะ จะหนีน้ำไง หนีน้ำยังไงอะ เปิดไม่ติด เปิดไม่ออกเลยเปิดไม่ติดบ้าอะไรล่ะ ดูดิบรรยากาศ คุก ไฟกระพริบตรงนี้วะ บุ้ยยังไม่มีอะไร ตรงนี้เข้าไปไม่ได้ นี่เป็นทางอย่างนี้ไม่กล้าเข้าเลยอ่ะท่านผู้ชม พอทำไม นี่ได้ไหม อ๋อนี่กี มันก็เป็นทางอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยตรงไปดีกว่าเดี๋ยวทางตรงค่อยทีหลัง ทางตรงไม่ดี เดี๋ยวพี่เอกบอกมัน ไม่ Why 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 มิ why why ตัวอะไรเนี่ย ไม่ตกใจ แน่ผีมันจะตูดก็เถอะนะแต่มันตกใจนะผู้ชมตกใจ แรกไม่ได้แอคด้วยมันตกใจ โอ้ผีจองไหมมีอะไรหลานวะ ได้ดีนะ MSP
เล่นด้วย
MSP ท่านผู้ชมน้องผมมาแล้วก็จะมีการกวน แล้วน้องผมจะเป็นพวกเรียกร้องความสนใจนะไม่ต้องสนใจ
เล่นด้วย
นี่ประมาณนี้แหละนะ
หนูอยากเล่นด้วยรอหนูก่อน
ละวิ่งหนีน้ำเหรอ
ไม่ได้นอน
แล้วเรามาอยู่ไหนนะผู้ชมเรามาอยู่ไหน ไปเปิดแล้ว ยังไงยังไงอะไรยังไง อะไรยังไง ห้องนี้ไม่มีจำใช่ไหม ไม่มีจำใช่ไหม อุ้ย อุ้ย แค่นี้ก็เอานะเกม อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องอีกแล้วนะใครอะผมอ่านไม่ออกเนาะท่านผู้ชมอ่านเลย โอเค ก็คลิปอ่านแล้วนะ แค่นี้มันก็เอานะท่านผู้ชมผมยังตกใจ jump scare แต่ก่อน jump scare ก่อนหน้านี้ยังไม่หายเลยนะท่านผู้ชมตกใจค้างเลย ไฟแตกวะนี่ เฮ้ย คือตอนนี้ผมเงียบมากนะท่านผู้ชม อะไรยังไง ยังไง ยังไง อะไร เดินเลยแล้วกัน ต้องเดินสำรวจนะท่านผู้ชม เนื้อเรื่องตรงนี้นะท่านผู้ชมอ่านไปเลยผมไม่อ่าน เก็บได้ไหม อย่าคี เอาอย่าคี เสียงเอฟเฟกต์เฮ้ย ซาวซาวซาว เดินกลับมาไม่เจอตัวอะไรใช่ไหม อะไรอะตัวอะไรอะ ข้างหลังข้างหลัง แม่งพูดหลอน แม่งโคตรหลอนคุณผู้ชม หลอนจริงหลอนจัง เดี๋ยวนะ แบบใส่หัวแบบโยกแบบอึ่งอึ่งเฮ้ยมันเหมือนเป็นคนใส่หน้ากากมากกว่านะ ลองดูดีๆนะท่านผู้ชม วัด อะไร อะไร เมื่อกี้คืออะไร อย่า เมื่อกี้คืออะไร งง เมื่อกี้อยู่ดีๆแบบเข้ามาผลักนิดนึงแล้วก็หายไป คืออะไร งง งงนะผู้ชม ออกจากคุกได้แล้วใช่ไหม หายใจเข้าลึกๆ หายเข้าลึกๆ หายใจเข้าลึกๆ ผมดูทางนี้เหรอ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชม ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ไม่ใช่มันมีเหรอวะ น่าจะเป็นทางบักๆเฉยๆนะท่านผู้ชม ไม่มีอะไรหรอก หรือเปล่าวะ ท่านผู้ชมบอกว่าไม่ต้องมานำหรือเปล่าวะหรือเปล่าวะ เอาละครับ นี่อันนี้ สนามบาสเหรอ ชุด ไม่มีลูกบาส ไม่มีอะไรหรือเปล่า ไม่มี มันกดวิ่งไม่ได้นะ อย่างนี้มันก็หลอนตรง jump scare นะ ผู้ชมนะ Go keep going learn touch รู้อะเรียนรู้ว่าเรียนรู้อะแต่ touch ที่แปลว่าอะไรความจริงอะ ให้ไปทางนั้นดีกว่า มันก็พออยู่ด้านนอกแล้วมันก็ได้ feel คนละแบบนะท่านผู้ชม เพราะว่าอยู่ด้านในจะน่ากลัวกว่า ละที่อยู่ด้านนอกตรงนี้ ค่อนข้างผ่อนคลาย ผมเพิ่งเห็นนั่นน่ะว่ามีตัวอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เพิ่งเห็นนั่นน่ะ เพิ่งเห็น เข้าไปอีกแล้วเหรอ ควันเฮ้ย smoker มึงอยู่ อ้าว part สองแล้ว part สองแล้ว อุ้ยไม่เอาก็พี่อย่างงี้มัน ที่มีเนี่ย บางอย่างนำให้ฉันมาที่นี่ อ๋อโอเคอันนี้ฉันต้องหาทางออก อ๋อ มาแล้วไม่ชมมาหลอนขึ้นกว่าเดิม 30,000% เปิดประตูเองด้วย ข้างบนขึ้นไม่ได้เขาบังคับเรามาทางนี้ เช็คห้องทุกห้องก่อน วิ่งไม่ได้ใช่ไหมโอเควิ่งไม่ได้เนาะ เอาไปดู เลยกุญแจกุญแจเอากุญแจจากระยะไกลแล้วกูก็หันกลับไป แบบไม่ดูอะไรเลย อันนี้ห้องนี้ โอ้คุณว่ามีทางไปต่อตรงนั้น ว้า คุณว่ามันจะตามมันน่ะ เปิด บ้านมีขยะอยู่ในพื้นอยู่แล้วอะแต่อันนี้แบบมีแนวขยะอยู่บนพื้นเนี่ยนี่ตลอดเลยนะห้องเนี่ย กราฟรูม ในห้องน้ำ อาจจะเรื่อง เนี่ยไม่มีอะไรใช่ไหมมันคือเกมผีมันสนุกตรงว่ามันจะมี jump scare ตรงไหนว่า มี jump scare ตรงไหน สิ่งที่เราคาดไม่ถึงอันนี้ห้องน้ำอยู่ ตำรวจเลย เกือบละ แม่งโผล่มาเป็นมือนะท่านผู้ชม ตอนนั้นโผล่มาเป็นตีนหรือเปล่าวะหรือโผล่มาเป็นมือ ที่นี่โผล่มาเกือบทั้งตัวแบบครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะ ตรงนี้ไปไม่ได้ ทางตรงดีสุดนะ แม่งกูต้องไปทางนั้นใช่ไหม กูเล่นคนเดียวด้วย กู ทีหลังกูจะขอ ทีหลังกูจะไม่เล่นคนเดียวแล้วกูจะเอาเพื่อนมาเล่นด้วย เดี๋ยวเกียร์อ่ะ ขนลุกเลยท่านผู้ชม เอลสปิริตโอ้ วิญญาณเหรอ แม่งน่ากลัว ขนลุกขนลุก ทางแยกอีกแล้ว ไปตามรถเข็นก็ได้บอกวิ่งน้อยแต่ กูนั่งหลอนไม่หลอนคนรู้เลยนะ ผมนี่แบบจะกรี๊ดแตกแบบ เดี๋ยวเข้ามาให้หน้าตูด ไปแล้วมันไปแล้วใช่ไหม ถ้าฉากเมื่อกี้แม่งตามนี่ หลังชิดหน้าตรง คนกรี๊ดอีกแล้ว ทำไมกูต้องเข้าไปในห้องคนกรี๊ดวะ แอบตรงนี้ได้ไหม กูหยุดนะไฟดับกูไม่เดิน บอกแค่นี้ไฟดับกูไม่เดิน รถ กูไปทำทางดีๆได้ไหมวะ แบบกูจะเป็นสไปเดอร์แมนนั่นแหละตกท่อแล้วทีเนี่ย ไม่ดิไม่ใช่สไปเดอร์แมนสิ impostor นะฮะ เล่นมุกเลยกูเนี่ยเล่นมุกที่หายหลอน หรือว่าหลอนก็ได้กูก็ไม่รู้ เอาทีหลังกูจะเอาเพื่อนมาเล่นด้วย ทีหลังผมจะพาเพื่อนมาเล่นด้วยว่าผมไม่เล่นคนเดียวมึงไฟดับอีกแล้วกูหยุดกูปล่อย ไฟดับอีกกูปล่อย อะไรอะไร ไม่เดิน ไฟมาดิ งั้นกูไม่เดินนะ ว้า เก็ตแม่เหมือนมันรู้อ่ะกูไม่เดิน ไอถุยมึงมา jump scare กูอย่างนี้ โอ้ ที่ไหนร้องทีเอ้ยมึงร้องไหน คือเดินไปได้เลยใช่ไหม โอเคเดินไปได้แล้วมันติดบล็อกล่องหนอะท่านผู้ชม ต้องไปทางไหน I die for this ตายเลย แม่งอยากกูไม่จุกเอ้าเออกูทำของตก ตรงนะ ไม่หันหลัง แม่มึงอะทางออกพ่อมึงอะมีสองทาง ทางตรงทางดีๆสุดครับ พ่อมึง ไม่ กูขนลุกแบบขนลุกทั่วตัวเลย แม่มึงวิ่งไม่ได้ใช่วิ่งได้แสดงว่ามันไม่จู เว้ยแม่งอีกใครมาแกอย่างนี้มึงก็เอาใช่ไหม พ่อไงขนลุกทั่วตัวเลย กูคิดทำสแกแม่ง ผู้หญิงคิดแบบวิ่ง Get complete home ผมคือผมชนะแล้วใช่ไหม Been watching you following you ทำไมต้องตามกูมาทำไมอ่ะ I'm sorry นะ เลยทำไมอ่ะทำไม Has never leave ไม่มีใครออกจากที่นี่ได้ มึงจะสั่นหัวอย่างนี้ ฉันอยากกลับบ้าน Why I call home in ผมไม่จบได้ครับคนเดียวขนลุกชิบหาย คนสร้างเกมนี่แม่งก็เก่งนะแม่งมันแบบโมเดลไม่ได้สวยเท่าแต่มิมิก็จริงนะแต่มันแบบทำ jump scare ได้หลอนมากเลยนะพี่ชมแบบแห่ทีนึงเนี่ย โอ้ได้ดีว่ะแล้วกดออกเกมได้ใช่ไหม ท่านผู้ชมครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไปต่อ part หน้าที่ part หน้าหรอกเหี้ย ถ้ามันมีนะกูไม่ทำต่อ เดี๋ยวแต่ part หน้าถ้ามันมีภาค2นะเดี๋ยวผมจะเรียกเพื่อนมาเล่นด้วยกูเล่นคนเดียวนี่แม่งไม่ไหวอ่ะ ไปละบาย